สมการพาราพาราโบลาแบบทั่วไปนะครับอ่าผมก็เริ่มจัดก่อนเลยนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่าเวลาเราจัดอะเนาะ ตอนนี้ x กำลังสองมันก็อยู่ข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วว่าส่วนตัวแปร y ก็อยู่ข้างหนึ่งก็พร้อมที่จะจัดละ คือ x กับ y มันอยู่คนละข้างโอเคครับก็จัดกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือ สาม y เท่ากับ x กำลังสอง ลบ สี่ x ก็เอาสองไปหารถูกไหมครับ เอาสองไปหารนะครับ เอาสองเอาสองไปหารสัมประสิทธิ์ตัวนี้ ก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้สอง เนี่ย สี่หารสองมันเท่ากับสองพอมันเท่ากับสองปุ๊บผมก็บวกเข้าด้วย สองกำลังสอง แล้วก็ลบสองกำลังสองออกโอเคไหมครับไอ้ก้อนเนี้มันคือศูนย์ไม่ต้องไปสนใจมัน อ่าถัดไปนะครับ แล้วก็มันก็ลบห้าของมันอยู่นี่ ปรากฏว่ามันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ดูนะครับ มันคือ x กำลังสองลบ มันเป็นลบครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้มันเป็นลบ ครับ มันก็เลยเป็น อ่าเอาใหม่เอาใหม่นะครับสามก้อนนี้ อุ้ย <coughs> เนี่ยนะครับ ตัวนี้ สามก้อนนี้นะครับสามก้อนนี้ สามก้อนเนี้ย มันคือ x มันคือ x ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคครับแล้วตัวนี้ก็ลบอะไรลบสี่ลบห้า โอเคไหมถัดปุ๊บผมก็ย้ายข้างไปฝั่งนี้มันก็เป็น สาม วาย อยู่นะครับ ก็ย้ายข้าง สาม วาย ก็บวกกลายเป็น ลบสี่ลบห้า เจอกันเป็นลบเก้าย้ายไปข้างนึงก็เป็นบวกเก้า ครับก็เป็นบวกเก้า เท่ากับอะไรเท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองอ่ะ สมการนะครับ กลายเกือบจะเป็นสมการแบบมาตรฐานแล้วแค่เหลือดึงดึงสามออกมา y บวกเก้า เท่ากับ ไม่ใช่ y บวกเก้านะครับ y บวก <coughs> y บวกสามก็เท่ากับเท่าไหร่ครับก็เท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองอ้าวเรียบร้อยครับ เราจะได้ว่าอะไรครับไอ้กราฟตัวนี้คืออะไร x กำลังสอง x x กำลังสองนะครับ ไม่ไม่ขอเขียนแล้วกันนะครับ x กำลังสองแปลว่าอะไรครับ ตัว x กำลังสองนะครับไม่ ไม่อะไรไม่หงายก็คว่ำ ไม่หงาย ก็คว่ำใช่ไหมไม่หงายก็คว่ำ ไอ้ตัวนี้เนื่องจากว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวนี้ มันเป็นบวกเนี่ยสัมประสิทธิ์มันเป็นบวก เป็นบวกนะครับมันเป็นบวก แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตัวนี้ก็หงายโอเคครับไอ้นี่หงาย ไม่ใช่คว่ำละมันหงายอยู่ แล้วจุดอะไรจุด เอช เค นะครับ เอช เค เท่ากับเท่าไหร่ h เท่ากับ h ก็คืออะไรครับ h คือสอง k ล่ะ k คืออะไรครับ k คือ ลบสาม โอเคนะครับเนี่ย k คือลบสาม กราฟตัวนี้เป็นกราฟหงาย h คือสอง k คือลบสามนะครับก็ไปหาจุดนะครับ h เป็นสอง อยู่นี่นะครับสอง นี้สองนะครับแล้วก็ k เป็นลบสามครับ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ โอเคนะครับ อันนี้คือ สอง อันนี้คือลบสาม กราฟเป็นไงครับ กราฟหงาย กราฟหงายนะครับ กราฟหงาย อ่ะทีนี้อยากจะหาจุดครับ มันหงายอยู่ อยากจะหาจุดให้วาดให้มันสวยๆอ่ะ พูดง่ายๆคือเราจะวาดกราฟให้สวยๆนะครับ ผมก็หาค่า ถ้าเกิดว่า x ผมเป็นเอ่อ แทนค่า แทน y เป็นอะไรดี แทน y เป็น แทน y เป็น เป็นสอง ดูสิครับ แทน y เป็นสอง แทน y เป็นศูนย์ก็ได้ แทน y เป็นศูนย์ แทน y เป็นศูนย์นะครับ y เท่ากับศูนย์ปั๊บ พอ y เท่ากับศูนย์ปุ๊บดูนะครับ ลองแทนค่าไปในสมการนะครับ มันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ y เป็นศูนย์นะครับเนี่ยแทนค่าลงไปครับ y เป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะได้ สาม y ใช่ไหม ถูกไหม y เอ่อโทษที y เป็นศูนย์นะครับ แทนผิดอัน y เป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะได้สามคูณสาม มันก็จะได้เท่ากับ เก้า เท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันจะได้สมการ สาม ถอดรากนะครับ x ลบสอง สมการหนึ่ง กับอีกสมการหนึ่งก็คืออะไร กับอีกสมการหนึ่งก็คือเอ่อ ลบสามเท่ากับ x ลบสอง จับย้ายข้างไปมาครับ x ก็เลยเท่ากับห้า กับอีกอันนึงก็คือ x เท่ากับอะไรครับ ลบหนึ่ง x เป็นห้ากับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นห้ากับ x เป็นลบหนึ่ง <coughs> ครับ x เป็นห้าอยู่ตรงไหนครับ y เป็นศูนย์นะ x เป็นห้าอ่าอยู่ไหน ก็สาม สี่ ห้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ x เป็นลบหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มานี้ ลักษณะนี้นะครับ กราฟหงายเห็นไหมโอเคนะครับ จุดอีกสองจุดก็คือพลวาดเพื่อให้มันสวยงามเท่านั้นแหละนะครับ บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจ กราฟก็จะเป็นอย่างนี้ บางคนเขาดูแค่ว่ากราฟหงายแล้วก็จุดยอดอยู่ที่ไหนก็พอแล้วเนี่ย กราฟหงาย และจุดยอดอยู่ที่ที่ไหนก็พอแล้วนะครับ บางคนก็สนใจเท่านี้ <coughs> อ่ะดูตัวอย่างที่สองครับ ลบ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ x บวกสามอ่ะผมก็จัดกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมครับ ดูนะ จัดกำลังสองสมบูรณ์ก็เท่าไหร่ล่ะ ลบ y ก็ลบ y เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปตกใจกับมัน ก็เป็นลบ นี่ก็เป็น x กำลังสอง อันนี้ก็บวก สี่ x บวกสามนะครับ ผมก็เอาสองไปหารสัมประสิทธิ์ตัวนี้ เท่าไหร่ครับ ได้สอง ก็เลยบวกเข้าด้วยสองกำลังสอง บวกเข้าปุ๊บอย่าลืมลบออก โอเคนะครับ แล้วก็มันก็มีบวกสามของมันอยู่ โอเคครับ สิ่งที่เราบวกเข้าไปเห็นไหมเนี่ยทำกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็ไอ้สามตัวเนี้ย เนี่ยครับ ไอ้สามตัวเนี้ยมันคืออะไร มันก็คือ มันก็คือ x บวกสองยกกำลังสองนั่นเอง โอเคครับ ถูกนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ เอ้ย ผมเขียนตัวนี้ผิดใช่ไหมอืม ตัวนี้ไม่มีนะครับ ใหม่ใหม่นะครับ ต้องเป็นบวก สองกำลังสองลบสองกำลังสองแล้วก็ แล้วก็บวกสาม โอเคนะครับส่วนไอ้นี่นะครับ สามตัวนี้นะครับ ที่ตัวนี้ก็เท่าไหร่ครับอันนี้ก็ลบสี่ ลบสี่บวกสามเนาะอันนี้ก็ลบสี่ ลบ สี่แล้วก็บวกสามโอเคครับจับย้ายข้างไปมานะครับลบสี่บวกสามอันนี้ก็เป็น เท่าไหร่ลบสี่บวกสามคือลบหนึ่งย้ายข้างมาก็คือหนึ่ง หนึ่งลบ y เท่ากับ x บวกสองโทษกำลังสอง โอเคไหมครับอ่าคราวนี้เหมือนเดิมครับดึง ลบ y ออกมา ดึงลบออกมานะครับอันนี้ก็เลยเหลือลบลบหนึ่ง เท่ากับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองเราจะเห็นว่ามันเป็น x กำลังสองครับ x กำลังสองมันไม่ มันไม่หงายก็คว่ำอ่ะ โอเคครับ x มันกำลังสองไม่หงายก็คว่ำแต่ปรากฏว่ามันเป็นอะไรครับตัวนี้ สัมประสิทธิ์ตัวนี้มันมันติดลบ มันติดลบแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันคว่ำหน้าอยู่มันคว่ำหน้านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นกราฟแบบคว่ำ เป็นกราฟแบบคว่ำนะครับแบบคว่ำ มันคว่ำนะครับมันคว่ำอยู่ มันคว่ำ พอมันคว่ำปุ๊บอ่ะเราไปดูครับว่าจุดยอดอยู่ที่ไหนจุดยอดก็คือ h ครับ h เท่ากับเท่าไหร่ครับ h เท่ากับลบสอง h มาจากอะไรเนี่ยมาจาก x ลบ h โอเคไหมครับแล้วตัวนี้มันคือบวกสองมันก็เลยต้องเป็นลบสอง k ล่ะ k ครับ k ก็เท่ากับ หนึ่งโอเคนะครับสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งเอ้ยลบสองกับหนึ่งนะครับลบสองกับหนึ่ง อ่าอยู่ตรงไหนลบสองกับหนึ่ง ลบสองนะครับตัวอยู่ตรงนี้ลบสอง <coughs> ลบสอง หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง มันจุดยอดอยู่ที่นี่ จุดยอดอยู่นี่ครับแล้วก็กราฟคว่ำโอเคนะครับทีนี้ผมก็ <coughs> อยากจะหาค่าของมันนะครับก็ อยากจะหาจุดนะครับลงอีกสองจุด โอเคนะคือบางคนเขาก็เขียนอย่างนี้เลยนะครับเขาก็เนี่ยมันคว่ำหน้าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าจุดอยู่ตรงไหนอีกสองจุดแต่ผมก็จะหานิดนึงครับ อ่า ผมก็ลองแทนค่า y เท่ากับศูนย์ดู y เท่ากับศูนย์นะครับ y เป็นศูนย์ บางคนถามว่าผมเอาค่า y มาจากไหนผมก็เนี่ยครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมรู้ว่ากราฟมันคว่ำใช่ไหมแปลว่ามันอยู่บริเวณข้างล่างผมก็ไปเนี่ยเลือก y เป็นศูนย์มาอย่างเงี้ย เลือก y อยู่แถวๆนี้มา โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น <coughs> เหมือนตัวนี้เหมือนกันครับเนี่ยเห็นไหมรู้ว่ากราฟมันอะไรรู้ว่ากราฟมันหงายผมก็ไปเลือก y เป็นศูนย์มา ทำไมเลือก y เป็นศูนย์นะเพราะว่ามันคำนวณค่าง่ายนะครับก็แค่นั้นเอง y เป็นศูนย์นะครับ y เป็นศูนย์ปั๊บเอาศูนย์แทนลงไปนะครับ นี่เอาศูนย์แทนลงไปตรงนี้นะครับกลายเป็นลบหนึ่งลบจะลบกลายเป็นบวก มันเลยได้เท่าไหร่มันเลยได้ หนึ่งเท่ากับ x บวกสองกำลังสอง ถอดรากหนึ่งออกมานะครับก็จะได้ออกมาเป็นอะไรหนึ่งเท่ากับ x บวกสองกับอีกอันหนึ่งก็คือ ก็คืออะไรก็คือ ลบหนึ่งเท่ากับ x บวกสอง วันนี้ก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับลบหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็จะได้ x เท่ากับลบสาม ลบหนึ่งกับสามลบหนึ่งกับสามนะครับผมเข้าไปหาจุดนะครับลบหนึ่งกับสาม ลบหนึ่ง y เป็นศูนย์นะ y เป็นศูนย์ x เป็นลบหนึ่งกับ x เป็นลบ x เป็นลบสาม ลบหนึ่งก็อยู่ไหนครับลบหนึ่งอยู่นี่ สามก็อยู่ตรงนี้ลบสามนะครับเนี่ยกราฟมันก็จะลงมาอย่างนี้ หน้าตาก็ผอมผอมๆหน่อยนะครับเนี่ยกราฟคว่ำลงมา โอเคนะครับ ก็แค่นี้เพราะฉะนั้นตัวกราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับคว่ำลงมานะครับ มีจุดยอดอยู่ที่อะไร เอช เค นะครับตัวนี้กราฟคว่ำ นะครับก็ลักษณะแบบนี้